มากนะคะแล้วก็
อ่าฮะ
กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป
อ่า
กระทำให้
เป็นของที่อาศัยได้
เป็นของที่อาศัยได้
ใช่
เพียงตั้งไว้เนืองๆ
อืม
แล้วก็เพียร
เสริมสร้าง
เสริมสร้าง
โดยรอบคอบอืม
โดยรอบคอบ อันนี้ค่ะเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบยังไงรอบคอบยังไงรอบยังไงไม่รอบคอบค่ะคือแบบ
อ่า
เราต้องอย่างละนันทีเนี่ยเราละเลยหรือว่าเราต้องไปนั่งพิจารณาว่า อันนี้เวทนาอันนี้เป็นเวทนาแล้วถึงค่อย คือ
ขยับพิจารณาปุ๊บเนี่ยเป็นภพอีกแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการการการจะเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรับสม่ำเสมอด้วยดีเนี่ย คือต้องอยู่กับที่ที่เดียวแล้วก็ใคร่ครวญ คำว่าใคร่ครวญคือการการเฝ้าดูเฉยๆ ไม่ได้การขยับไปคิด นั้นเราเรา พอเราเข้าใจเรื่องภพชาติแล้วเนี่ยผืนนาแสงผืนนาเมล็ดพืชเนี่ย เราจะรู้เลยว่าการใคร่ครวญเนี่ยด้วยการขยับไปคิดเนี่ยคือพลาดหมดเลย โดนมันหลอก นะเป็นภพใหม่ทันที นั่นนั่นคือต้องจ้องอยู่เฉยๆเราก็ต้องไปดูพระสูตรที่ ขั้นตอนกำลังจะหลุด พระเจ้าก็จะพูดไว้ว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ยคือสุดท้าย แล้วก็วิชาวิมุตติปรากฏ อุเบกขาสัมโพชฌงค์คือจิตโยมตั้งมั่น พระเจ้าตรัสว่ายังไง ภิกขุนั้นเนี่ยเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะ ซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเข้าไปเฝ้าดูดีๆ ดับปุ๊บรู้ตัวกลับมาใหม่ ดับปุ๊บรู้ตัวกลับมาใหม่ เราจะเห็นจิตเกิดดับแค่นั้น นะไม่ปรุงอะไรไม่คิดอะไรไม่อะไรคือเห็นเฉยๆว่ามันกำลังดับกำลังเกิดกำลังดับกำลังเกิดอย่างเนี้ย ไม่ต้องวิเคราะห์ แรกๆโยมอาจจะวิเคราะห์แรกๆโยมว่าอ้าวจิตดับนี่นะอ๋อเกิดอีกแล้วอ๋อดับอ๋อเกิดโอ้มันเป็นอนัตตาไม่เป็นไรคิดไว้ก่อน แต่พอเข้าใจแล้วจบแล้วอย่าไปคิดซ้ำ อืม
อยู่ทีนี้เราก็โยมก็เลยพยายามที่ว่าใช้วิธีอุเบกขานั่งดูเฉยๆ
อืม อืม
แล้วก็รู้ลมแล้วก็เห็นมันไปนะไปแต่เราก็ไม่ตามไปแล้วก็ทิ้งทิ้งเออมันนิ่งโยมจะอยู่ได้นานจะเห็นเลยว่าเออเราตามดูแต่เราไม่ได้ตามอารมณ์ไป
ใช่ อ่าใช่
เออจะเห็นชัดขึ้น
นั่นน่ะ
คือจะมันมันจะไม่ลางๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่าเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตที่ตั้งมั่น
ค่ะ
คือจิตที่อยู่กับอารมณ์อันเดียวนั่นแหละเราเฝ้าดูดีๆแค่นั้นเอง นะ
คือตอนนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้ต้องอาศัยอุเบกขาเป็นหลักก่อน
อืมอืม
อันนี้ทำถูกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องอยู่อุเบกขา
เออ ค่ะ
เพราะเวลาเราอยู่อุเบกขาเนี่ยมันมันจะทิ้งราคานุสัยกับปฏิฆานุสัย สองตัวนี้จะถูกทิ้งโดยอัตโนมัติ
ใช่
ถ้าโยมไม่อยู่อุเบกขามันจะไปสุขกับทุกข์ ซึ่งสุขจะเป็นเหตุให้เกิดราคานุสัย อนุสัยคือราคะ และทุกขเวทนาจะเกิดปฏิฆานุสัย ดังนั้นเวลาเรากลับมาอยู่อุเบกขาปุ๊บไอ้สองตัวนี้ถูกทำลาย แต่ไอ้ตัวอุเบกขานี่แหละอวิชชานุสัย
ใช่
หนักเข้าไปอีกไหม แต่ต้องมา
อะไร
ต้องมาตำแหน่งนี้เพื่อจะละไอ้สองตัวนี้
ใช่ ค่ะ
เพราะไอ้ตัวนี้ซ่อนอยู่ตลอดเลยเวลาเราอยู่สองตัวนี้ไอ้ตัวนี้นอนนิ่งเลย
ใช่
<laughs> ไม่โดนทำลายเลย
ใช่
ดังนั้นต้องมาตัวนี้ก่อน อ่ามาเพื่อมารู้จักมันอ่าอุเบกขาเป็นยังไงอ่าดูพี่ใหญ่อะใช่ไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้จัดการมันใช่ไหม พอมาตรงนี้ปุ๊บไอ้สองตัวนี้ถูกทำลาย อ่าจากนั้นเนี่ยอุเบกขาเนี่ย <coughs> ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาตัวนี้แหละ เป็นตัวจัดการอุเบกขาอ่า และรสอร่อยของอุเบกขาคือมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นโลกจะอยู่กันด้วยความไม่เบียดเบียน นะเพราะโลกมันเป็นปัญหาเพราะการเบียดเบียนกัน ทางกายทางวาจา แต่พอโยมอยู่อุเบกขาเมื่อไหร่ การเบียดเบียนในโลกไม่มีขึ้น มันจึงเป็นอารมณ์ที่เป็นประโยชน์ไง แม้มันจะเป็นอวิชชานุสัยแต่มันเป็นประโยชน์ นะอ่าเมื่อเมื่อคนต้องการการหลุดพ้นก็คือเห็นเกิดดับปล่อยวางตรงนี้ก็คืออวิชชานุสัยดับ นี่
คือตอนท้ายของสติปัฏฐานสี่ทุกหมวดเนี่ยท่านก็บอกว่าก็แลสติของเธอนั้นเป็นเพียงสติที่เราอาศัยแค่แค่อาศัยเฉยๆใช่ไหมคะ
อืม อืม
เออก็อาศัยแต่เธอนั้นไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว
อืม
เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกนั้นภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำท่านก็ทั้งหมดท่านก็จะพูดแบบเดียวกันหมดเลยเพียงเปลี่ยนแต่ตรงนี้เพราะที่เรามาจับประเด็นนี้ตรงสติตรงนี้ถ้าเรามีสติอยู่ทุกขณะคือเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรตรงนั้นเราปล่อยมีอะไรมาเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยแต่เราก็อยู่กับลมหายใจแค่ตลอดเวลา
อืม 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 อืมก็ขันธ์อื่นโดนเผาไง
อ่าใช่แล้ว
ใช่ไหม
แต่อย่างอย่างอย่างจะมาถามโยมเรื่องฌานโยมก็ไม่รู้โยมจะจับแต่สติปัฏฐานสี่อย่างเดียวก็คือรู้ลมหายใจโยมก็ไม่เคยถามพระอาจารย์ไม่เคยกังวลเลยเราก็บอกว่าเออถ้าตรงนี้ก็หลุดพ้นเลยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่างนี้แหละก็คือมันเป็นการกระทำของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูพระสูตรที่ว่าถ้าเราไม่มีสติลืมหลงในขณะการทำกาละก็โหก็โอเคแล้วอะโยมว่าอย่างนั้นนะเรื่องฌานโยมก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืม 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 อืม
สติปัฏฐานสี่ก็ทำอันใดอันหนึ่งก็คือไปได้จนสุดเราไม่ต้องมาวนทำทั้งสี่อัน
อืม
อ๋อก็คืออันเดียวก็คือไปสุดได้เลย
ใช่
แล้วแล้วพระองค์มีแบบ ประมาณประมาณคาดการเวลาให้ไว้ไหมครับว่าทำนานแค่ไหนอะไรยังไงถึงจะได้ผล
มีสติปัฏฐานสี่ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้ เป็นอรหันต์เลย นะ ก็ไล่ไปสองวันสองคืนสามวันสามคืนสี่วันสี่คืน นะ จนถึงเจ็ดปีนะ
โอ้
แต่แต่ทีนี้เจริญอานาปาแบบไหนไม่เกิน
ย
เราก็ต้องมามาดูว่าวันหนึ่งทำแค่ไหนไงใช่ไหม วันละลัดนิ้วมือหรือเปล่า คิดว่าเจ็ดปีจะได้ไหมล่ะ แต่ทีนี้พอพอวันหนึ่งจะทำแค่ไหนเราก็ดู ดูกรอบในหนึ่งวันที่พระเจ้าให้ทำเนี่ย มันก็จะมีตัวบอกคือตัวชาคริยานุโยคอะ ว่าภิกขุเนี่ยตั้งใจปรารภความเพียรเนี่ยแค่ไหน หลังฉัน ให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ ไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรี
โอ้ย
ตั้งแต่ฉันเสร็จนะ
โอ้ย
เดินสลับนั่งไปจนกระทั่งนอน
โอ้
ใช่ไหม พอนอนเสร็จยามสองให้นอน ยามสามให้ตื่น
ยามสามกี่โมงอะครับ ยามสาม
วิธีในการนับยามก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเอา อาทิตย์อัสดงเนี่ยเป็นตัววัด อาทิตย์ตกอาทิตย์ขึ้นก็คืออรุณ ดังนั้นในวันหนึ่งเนี่ยเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเราแบ่งกัน ก็แบ่งกันคนละครึ่ง นะ สมมติว่าเพราะดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะปัดไปปัดมาเนี่ยกลางวันกลางคืนมันไม่เท่ากัน เอาตัวที่มันเท่ากันพอดี อย่างละสิบสอง สิบสอง ดังนั้นกลางคืนสิบสองชั่วโมงเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้าแบ่ง กลางคืนเป็นสามยาม เราก็เอาสามมาหารสิบสอง ก็เท่ากับยามละสี่ชั่วโมง ก็เท่ากับหกโมงถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ยนอน ยามสองนอนยามสามตื่น ตีสองตื่นนะ
โอ้โห
ใช่ไหม
แล้วตีสองก็ตื่นมาทำต่อนะครับ
ตีสองตื่นมาปุ๊บบอกให้เดินสลับนั่ง
โอ้โห
มา ชนอรุณเลย แล้วก็เดินบิณฑบาต เดินบิณฑบาตก็เดินจงกรมต่ออีกใช่ไหม มาขบฉันก็มีความรู้ตัวขณะขบฉัน โภชเนมตัญญุตาฉันเสร็จ ล้างบาตรเช็ดบาตรก็ต้องมีความรู้ตัวรอบคอบอยู่ตรงนั้น เสร็จภารกิจข้อวัดเข้าน้ำห้องท่าอะไรเสร็จใช่ไหม อ่าการอุจจาระปัสสาวะการมาการไป พระเจ้าให้รู้ตัวหมดเลย ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นการฝึกความรู้ตัวขณะที่อิริยาบถทั่วๆไป ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเข้าทางจงกรมต่อเลยเดินสลับนั่งไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกต่อ
โอ้โห
เนี่ย
ก็
เผลอๆไม่กี่วันน่ะ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ไม่ต่างอะไรกับแบบไม่ต่างอะไรกับว่าให้สั่งให้พิสูจน์นอนแค่สี่ชั่วโมงพอที่เหลือจัดการให้เต็มที่เลย
ใช่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยทำความเพียรยี่สิบ
โหเจ็ดปี
อ่า ไหวไหมล่ะ ฮะคุ้มนะ ถ้าได้ก็คุ้ม ก็น่าสนใจอ่ะผู้เจ้าถึงพยายามให้ภิกขุเนี่ย ไม่มีภาระไง พอไม่มีภาระปุ๊บเนี่ยเราก็เดินนั่งเดินนั่งเดินนั่งตลอด เหมือนเนี่ยญาติโยมเนี่ยคอยป้อนข้าวป้อนน้ำภิกขุพอ
<laughs> เหมือนคนป่วย
ใช่ไหม อ่า นะ ภิกขุไม่ต้องทำอะไรเช้ามาเอาอาหารไปฉันไปจากนั้นเดินสลับนั่ง เนี่ยนะ โอ้ถ้าอย่างนี้เราได้ พระอรหันต์น่าจะบานเลยนะ
โอ้เยอะเลยครับ
อ่า
เจ็ดปีได้รูปได้เพียบ
อ่า